สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ ผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่สะพานนะครับวันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสะพานยาวนะครับของบ้านสะเหลานะครับตำบลบ้านชวนอำเภอเด่นลงจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่า บรรยากาศของสะพานยาวหลังที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วเราตามไปกันเลย นี่ก็จะเป็นป่าอ้อยนะครับป่าอ้อยนะครับ ป่าอ้อย ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เขาก็จะ ปลูกมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังนะครับอันนี้ครับ อันนี้ชาวเกษตรกรนะครับก็ นะครับ พื้นนาตรงนี้เขาจะปลูกเป็นเป็นมันสำปะหลังนะครับอันนี้สามารถปลูกได้นะครับมันสำปะหลังนะครับ ครับมันสำปะหลัง ส่วนไกลๆที่เราเห็นนั่นก็จะเป็นป่าอ้อยนะครับป่าอ้อยนะครับ อันนี้คือป่าอ้อยนะครับอ้อยก็ปลูกได้นะครับ อันนี้เป็นที่นานะครับไม่ต้องสงสัยไม่ใช่ที่ไร่นะที่ที่นานะครับ ฝั่งโน้นปลูกอ้อยนะครับ แต่อันนี้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับมันสำปะหลังนะครับ อันนี้เป็น ชาวเกษตรกรใส่มันสำปะหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นคลองนะครับ เป็นคลองนะครับที่เชื่อม มีสะพานข้ามไปนะครับนี่คลองนะครับบรรยากาศของคลองนะครับ นี่นะครับคือคลอง คลองส่งน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ ผักบุ้งเต็มคลองเลยนะครับ ผักบุ้งขึ้นเต็มคลองเลย นี่นะครับ เป็นสภาพคลองกว้างครับไกลมากนะครับตรงนี้ นะคร มีสะพานข้ามตรงนี้ ก็จะไปเชื่อมต่อครับ นะครับจะเห็น อันนี้เป็นจะไปเชื่อมต่อกับ สะพานยาวนะครับ เชื่อมต่อกับสะพานยาวนะครับ อันนี้นะ นี่ครับ นี่ก็จะไปเชื่อมต่อกับสะพานยาวนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ อันนี้คือภาพสะพานลอยนะครับ ไม่ทราบว่ายังจำกันได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเคยถ่ายคลิปลงไปช่วงหนึ่งตอนที่ตอนนั้นยังเป็น ข้าวเขียวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ เขาก็จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นทุ่งทุ่งก็ยังมีน้ำขังนะครับ จะมีนกมีอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ นี่เรามาอัปเดตสะพานลอยหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นสะพานปูนนะครับ สะพานปูน อันนี้ใช้สำหรับการ เดินทางไปไร่ไปนานะครับ ตรงนี้ เดินทางไปไร่ไปนา ก็ความยาวก็ ดูๆแล้วก็น่าจะได้นะครับ ประมาณ ครึ่งโลกว่าหรือประมาณโลนึงได้นะครับ แต่สมัยก่อนจะยาวกว่านี้นะครับ ทุกวันนี้เขาจะใช้ไปทางรถยนต์ทางถนนนะครับ ทางคนเดินก็จึง ไม่ค่อยจะใช้สัญจรกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่เวลาประมาณ แปดโมงนะครับแปดโมงแต่ว่าวันนี้ ยังหนาวอยู่นะครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดองศาได้นะครับ วันนี้นะครับ อุณหภูมิของเรา อยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดองศานะครับ นี่คือบรรยากาศ ในทุ่งนะครับ ในทุ่ง ทุ่งนานะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ นี่เป็นช่วง ปีใหม่ เป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับ อากาศจึงดีนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นสะพานคอนกรีตนะครับ เป็นสะพานคอนกรีตนะครับ แต่ก่อนจะเป็นสะพานไม้นะก่อนเป็นสะพานไม้คลาสสิกมากนะครับ เดินสมัยก่อนนะครับ ต้องระวังนะครับ อันไหนที่มันผุก็ต้องดูให้ดีสมัยก่อนนะครับ ถ้าเดินมันก็จะไม่ค่อย แน่นนะครับ จะยวบยาบยวบยาบนะครับ สามารถตกได้สมัยที่ผมเป็นเด็กนะครับ แต่ทุกวันนี้ แถวนี้เขาจะใส่เป็นสะพานปูนครับ เป็นสะพานคอนกรีตและเดินค่อนข้างจะง่าย แต่ก็ยังแคบอยู่นะครับ เพราะว่า เป็นสะพานประมาณสามสิบเซนได้มั้งครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในนานะครับ ในนาก็ยังยังจะมีน้ำนะครับ ยังไม่แห้งนะครับ ตรงนี้เพราะเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จกันครับ ยังไม่แห้งนะครับ ท้องทุ่งแถวนี้นะครับ ก็จะทำนานะครับทำนาปีละครั้งนะครับ เป็นนาปีนะครับ นาปีถามว่ามีน้ำไหมน้ำน้ำก็มีนะครับ เพราะว่ามีคลองนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นคลองนะครับ สามารถ สูบน้ำมาใส่นาได้นะครับ แต่ว่า คนที่บ้านเขาไม่ค่อยนิยมเป็นทำนาปังกันนะครับ ส่วนมากจะใส่แค่นาปีปีละครั้งนะครับ อันนี้ทุ่ง ท้องทุ่งแถวนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เย็นสบายนะครับยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ก็จะมีนกนะครับ พวกนกปากห่าง หรือนกกระยางนะครับ ยังจะมีอยู่ตามท้องทุ่งนานะครับ ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่านกเหล่านี้จะมากินหอยนะครับ กินหอยกินปู หรือกินปลาตัวเล็กนะครับ